ครัวข่อยเองมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขอนำเสนอเมนู กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีกับพี่น้องครับผม วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดหอยลายพริกเผาครับผม นี่ครับ ผัดพริกเผาหอยลาย ผัดหอยลายพริกเผาครับผม ไปเริ่มวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม ตำพริกสดครับ พริกสดกับกระเทียมครับ ตำแค่สองอย่างแค่นี้ครับผม ตั้งน้ำมัน ใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ เอาพริกกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อกี้ไปผัดให้หอมๆครับ ไปเจียวให้หอมครับผม นี่ครับ พริกเผาครับผม ผมจะใส่ไปช้อนหนึ่งครับผม แต่พี่น้องมักหลายก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้ครับ ใส่สองช้อนก็ได้ครับผม บี้บี้บี้ให้พริกเผาเขาแตกครับ ผัดใส่กับพริกสดกับกระเทียมครับผม ผัดให้เป็นเนื้อเดียวกันครับ ให้เป็นน้ำซอสเดียวกันครับพี่น้อง จังหวะนี้หอมเลยครับผม ลงไปผัดนี่ครับผม นี่ โคเล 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 นี่ครับ พระเอกของงานครับผม หอยลายครับผม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม ลงเลย ลงผัดเลยครับผม สะบัดครับผม สะบัด สะบัด สะบัดครับผม เข้ากับน้ำซอสเฮาดีๆครับผมพี่น้อง นี่ ผัดได้พอหอยเฮาเริ่มสุกแล้ว เฮาก็ปรุงเครื่องครับผม ก่อนปรุงเครื่องก็สะบัดอีกจักหน่อยครับ ให้น้ำซอสคลุกเข้ากันได้ดีครับผม ปรุงเครื่องด้วยน้ำมันหอยครับผม ครับ ซอสหอยครับผม ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผม น้ำตาลนิดหน่อยครับ ตัดเค็มครับ น้ำปลาราดขอบกระทะครับผม นี่ ตามด้วยนมสดครับผม นมสด โคเล โคเล โคเลครับผม พอเครื่องปรุงเฮาเข้ากันแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาเด้อพี่น้องทีนี้ครับ ผัดให้เข้ากันให้เคลือบกับน้ำซอสเฮาดีๆครับผม นี่ครับ โรยโหระพาหอมๆลงไปครับผมนี่ จวดๆเลยพี่น้อง โคเล โคเล เข้ากันอีกรอบครับพี่น้อง เบิ่งสีสันหน้าตาครับผม ใส่ใบโหระพาลงไปนี่ก็ชูกลิ่นหอมขึ้นมาได้ทันทีเลยครับพี่น้อง เมนูนี้กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีครับพี่น้องผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ หอยลายผัดพริกเผาครับผม เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟครับพี่น้อง ทีเด็ดครับเมนูนี้ครับผม ทีเด็ดอีกตามเคยครับผม นี่ ยั่วๆเลยพี่น้อง กับข้าวสวยร้อนๆนี่ ข้าวสวยร้อนๆนี่ราดซาวน้ำคลุกคลิกครับผม สุดจัดครับผมนี่ ได้น้ำเก๊กฮวยเย็นๆจักขวดหนึ่งนี่ คือสิเข้ากันดีครับพี่น้อง ไปครับผม มาครับ แซ่บๆครับผม